ยาก สำหรับผู้ที่อวยพรเองก็ทำได้แค่ 90% นะครับ ไม่ได้เต็มร้อย สุดท้ายผมจะฝากบทกลอนให้คู่บ่าวสาวนะครับ ทานตาปีเหือดแห้งหมดแรงไหล เราอยู่เขาวัวควายใช่ไหมเจ้าสาว เขาวัวควายสลายสิ้นเป็นดินไป ขอสองใจรักกันนิรันดร สวัสดีครับ
ครับ เสียงตบมือดังๆ ให้ท่านประธานด้วยนะครับ ท่านพัชรพล แสงจำนงนะครับ อดีตผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยคุณนายนะครับ คุณสุพิษนารี แสงจำนงนะครับ มีของแทนคำขอบคุณนะครับ จากเจ้าบ่าวเจ้าสาว ครับ สี่ห้าข้อ ตุนจำได้สักข้อไหมพี่ตู้
จำได้
จำข้อไหนได้
ไม่จำที่แกบอกว่า ท่านประธานบอกว่า แกครองรักกับภรรยามา 42 ปี
ครับ
แกเป็นรุ่นพี่ พี่แต่งงานมา 26 ปี รุ่นน้อง
ครับ
พี่
แต่งงานเล่านอกก็เล่า ครับ และอันดับต่อไปพี่โด ครับ นะครับ อีกหนึ่งท่านวันนี้ครับ ท่านให้เกียรตินะครับ ครับ เสียงตบมือดังๆ ครับ ต้อนรับคุณสิริ เฮาสกุลนะครับ นายกสมาคมทุเรียนใต้ สมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ พี่โด่งบ่าวโด่งเรานะครับ ได้ขออนุญาตนะครับ เป็นตัวแทนของเจ้าภาพ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้นะครับ
ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เห็นแล้วแน่นไปทุกโต๊ะ รู้สึกดีใจครับ ผมขึ้นมาในนามเจ้าภาพ
รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นตัวแทนของเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายนะครับ ช่วยชนะและชัยสมภารวันนี้ ท่านเป็นเกียรตินะครับ ได้กล่าวขอบคุณแทนเจ้าภาพทุกๆ ท่านที่มาร่วมพี่โด
ครับ
วันนี้สละเวลาวันดี วันนี้มีหลายๆ ที่หลายๆ งาน
คือต้องบอกว่าจริงๆ แล้ววันนี้นะครับ
ครับ
ทุกโรงแรมเนี่ยมีงานแต่งงานหมดตรงต้น
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะโรงแรม ที่บ้านก็มีงานแต่งงาน
เร็วๆ หน่อยได้ไหม แล้วก็มายิ้ม แล้วมายิ้มถ่ายรูป ไม่ได้มาทำเรื่องอย่างนั้นอยู่ ยิ้ม